เจอกันอีกตั้งเท่าไหร่ อะไรจะอยู่ดี ฉันก็ยอมฉันก็ยอม จะให้ดี
一个人，一个人，一个人，一个人的地位啊，让你选，我我要说的，你要我在那里，我都说你了，但是只可以一个。รูปต่อไป
普吉岛多好，去看夕阳，非常的浪漫，对不对？可以吗？好吧，OK，好，เขาบอกว่าถ้ามีโอกาสนะครับผมก็แจมพาฟิล์มขึ้นไปภูกระดึงแล้ว
ครับ
นะครับผมแล้วก็ฟิล์มก็พาแจมไปที่แหลมโพเพแล้วกันไปดูพระอาทิตย์ตก
ใครจะพาใครขึ้นภูกระดึง
เออไม่รู้ครับว่าใครจะพาใครขึ้นไปกันแน่นะฮะ
ใครจะพาใครขึ้นภูกระดึง
เอาทำไมอ่ะ
ตอนนี้พี่ฟิล์มเขาฟิตฮะ
ออฟฟิศใช่ไหมฮะ
เขาออกกำลังกายประจำ
อ๋อเท่ากับว่าเราน่าจะต้องแบกเขาขึ้น
แบกตัวเอง
อย่าง
ไม่รู้จะไม่รู้จะไหวหรือเปล่าครับตอนนี้
<laughs> 好
ครับ
，OK，那下一个下一首歌呢是 แจมฟิล์ม
เราจะเห็นเขาก่อนเฮ้ยคนนี้น่ารักแล้วค่อยเดินเข้าไปหา ถูกไหมมันไม่ได้อยู่ดีๆอยู่ใกล้ชิดแล้วก็ปะแป้งเลยมัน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 เฟกเกิน
คือเราเล็ง
เราต้องส่งจริงหน่อย
เราเล็งเราล็อกเป้าไว้แล้วใช่ไหม
ใช่เราต้องเห็นว่าเฮ้ย
ทำบ่อยอ่ะพี่เราอ่ะพี่เวฟทำบ่อยใช่ไหมล่ะ
ยังไม่เคยครับจะลองวันนี้แหละครับ
เอาใหม่หน่อยแห้งนะครับ
อ่าแห้งแล้วครับอ่าเชิญเลยครับฝั่งนี้นะครับ
ต้องต้องเห็นก่อนนะเห็นก่อนแล้วค่อยๆเดินไปนะเห็นก่อน
เฮ้ย ขออนุญาต เดี๋ยวก่อนเราจะเข้าไปฮะแล้วก็ขออนุญาตปะแป้งนะครับ
อ่ะดีมากครับดีมากครับ
น่ารักน่ารักน่ารัก
แจมอยู่ตรงกลางนะครับฟิล์มต้องถอยมานิด
ครับ